อ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ไปละ
เอไฮนะครับตอนนี้ เปิดน้ำยานะครับ เปิดน้ำยาเข้าระบบนะครับ
เสียงจอกจอกจอกเลย
เมย์บอกเฮียเปิดเบรกเกอร์เลย เปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดแอร์ได้เลย
เปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดแอร์ได้เลยครับ
แม่ก็ลอง จับกระแสด้วยน้ำยาก็ปล่อยให้ run เข้าไป อันนี้จับเฉพาะ ของนี่นะครับของคอมเพรสเซอร์นะครับ
พัดลมหมดลงแล้ว
เดี๋ยวสักพักแหละ น้ำยาไว้ในระบบกันนะ พอเขาเก็บงานอีกทีนะครับ ชัดไหมโนไม่ใกล้เลยนั่น
ครับ
อืม
เดี๋ยวมันเดินเครื่องผมก็วิ่งเข้ามาแล้ว
อืม
พัดลมมันยังไม่หมุนก็เลยไม่เข้าไฟ
อืม เตรียมวัดไฟด้วย
เปิดแล้ว
เปิดแล้วนะเนี่ย มาดูไฟมาด้วย ไฟมาแล้วนะครับ
ระวัง
มารออยู่แล้ว
อ้าวมีไฟมา คำสั่งจากอะไรอ่ะ ไม่หน่วงจากแผงอ่ะ ไฟมาหนึ่งสีเหลืองก็มาแล้วนะ คำสั่งจากอะไรเอ่ย ทำงานนะ ก็รอจังหวะ หน่วงจากแผงแล้วมั้ง โอเคน้ำยาเรา ไม่เข้าแล้วนะครับ
ข้างในมีแผงไว้อย่างนี้ข้างใน
ฮะ
ข้างในมันต้องมีแผงไหม
ไปไหน
แผงไฟเย็น แผงบอร์ดอะ
ไปไหน
มีเหมือนกันนะ
น่าน่าจะมีนะ
มีเหมือนกันนะ
เหรอ
อืม
กำลังใช้สองซับซ้อนเนาะ
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวดูระบบ ต้องวัดไฟครับ นี่เปิดแล้วนะครับ เนี่ยเปิดแอร์แล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้ว
หน่วงแล้วมั้ง เช็คไฟก่อน ดูนะจากนิวตันนะครับ ดันได้
มันตัวที่มันเสียนบ่
อืม เอ ซี สองร้อยห้าสิบฮะ
แมว ตัวที่มันเสียของเรา
จับขาสามนะครับ อ้าวขาสามก็มาแล้วนี่ มาแล้วนะครับ คำสั่งไม่มา
ตัวนี้ของโบโลที่ว่าตายบ่ตาย
อืมตัวนี้ไม่ลงไป
คำสั่งสั่งแล้วแต่ว่า
ดูคำสั่งคอยนะครับเดี๋ยว คอยเลี้ยงรีเลย์รีเลย์กี่โวลต์ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะตัวนี้ สั่งมาแล้วทำไม มันไม่ทำงาน หรือมันเจ๊งอยู่
ไม่ตัวนี้บอกที่มันเตี้ยหรอมันซ่อม
นี่ไง หรือมันเจ๊งอยู่
มันดีๆอ่ะ
เอาดีๆเดี๋ยวเปิดแอร์นะพัดลมหมุนยังไง
หมุนหมุน
พัดลมหมุนนะ
มีลมมีลมมีลม
อ่า ยังไม่ต่อเฮีย
มีลม
แม่ยังไม่ทำอะไรเลย ไปซ่อมมันหน่อย
มีลม
เดี๋ยวผมสั่งคอยกันมายัง
มีลม มีลม
ทำไมไม่ติดเนี่ย ทำไมไม่ติด ไฟมาทำไมไม่ติด
เดี๋ยวนะ
ผมเดินไปดู
เป็นไฟ ดี ซี ป่ะ วัดได้ก่อนนะ
สวัสดี
กดกราว คอยยังไม่มานะครับ ไฟคำสั่งจากที่ไหนเนี่ย สั่งจากชุดนี้นะ คอยเป็น ดี ซี หรือเปล่า ไหนเฮียลองลองลองปิดตัวในหน่อยครับเฮีย
ปิดไฟนะ
ครับ
ไม่ได้ลงหรือเปล่า
มันไม่น่าจะหน่วงนานขนาดนี้นะ เฮียลองปิด ปาปาปิดรีโมทครับเฮีย ปิดรีโมทครับ ปิดยัง ปิดแล้วเหรอเฮีย สายตรงนี้มันไปไหน มีสายพ่วง เฮียปิดแล้วใช่ไหมครับ อ่าไม่มีไฟมาแล้วไฟที่เฮีย
เปิดไว้
พัดลมทำแล้วเนาะ
ไปก่อนเหมือนกัน
ตู้ทำงาน
อะไรผิดพลาดหรือเปล่า ตู้ทำงานแล้วนะเนี่ย
ทำงานแล้ว
คำสั่งสั่งแล้วเหรอ
สั่งก็สั่งมานี่หว่า เดี๋ยวนะ ทำไมไม่หมุน อ้าว
ไฟมาแต่มันขึ้น มันซ่อนหายไปไหน
แป๊บนึง
บทสองร้อยยี่สิบมันบ่
อืม ไปดูหน่อยวัดไม่ขึ้น
ครึ่ง
เมนมันมาเนี่ยพอเมนมัน มันเป็นเมน ลงมาสองร้อยยี่สิบเลย
มันซ่อนหาย
อ้าว หายไปไหนนะ
เอา เดี๋ยวขึ้นจากม่องเลย
อืม
อ่ามาเลย
อ่าเมนนี่มาแล้ว ร้อยยี่สิบ ตัวนี้ เอ็น แอล น้ำเงิน ลายศูนย์นี่หว่า
อันนั้นกาวด้วยนะ
ศูนย์นี่หว่า
งานจะบอกเข้ากาวนะ
หรือว่าสาม
สีดำนะเข้ากาวนะ
แป๊บนึงนะ หรือว่าสามเป็นไฟ
เอาละวะ
ไอ้นี่จังไหน
ไม่มีไม่บอก
งั้นไม่ใช่ไหม
ฮะ
เสียเบิ้งอันนี้นะ
เดี๋ยวดูเพจกันนะครับ อะไรผิดพลาดหรือเปล่า คำสั่งเป็นสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์มาเลี้ยงคอยนะครับ สองร้อยยี่สิบ ไหนเบอร์ เบอร์สามเป็นสิบสองโวลต์นะครับ
อ๋อ มาสิบสองโวลต์
เบอร์สองเป็น main สองเป็น main ก็ถูกแล้วเนี่ย คำสั่ง ดี ซี ไม่มามั้ง อันนี้ต้อง เอ ซี มันมาแต่ ดี ซี มันไม่มา
อืม
วัด
โอ้โห
ทำไมมันเป็น เอ ซี อ่ะ อ่านี่มันเป็นสองร้อย
มาแล้ว
สองร้อยยี่สิบอ่ะ
สิบสองโวลต์กลายเป็นสองร้อยยี่สิบ
เอ๊ะแบบนี้ยังไงวะในเพจบอกว่าเป็นสิบสองโวลต์ ถูกกันนะสองเป็น main อ่ะสามเป็น control ใช่ป่ะ
อืม
ต้องถูกมาทุกอย่างแล้วนะ อะไรผิดพลาดหรือเปล่า กาวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องต่อลงกาวหรือเปล่า กาวไม่ย้อนนี่หว่า สองโวลต์ไม่มีสั่งมานะครับ กี่นาทีแล้วช่างโน
เก้าแล้ว
หาสาเหตุกัน
stop
ก็ไปเลย